เพลินพุงวันนี้ครับจะพาไปกิน สิบ ร้านเด็ดที่ตลาดฟู้ดวิลล่าราชพฤกษ์กันครับผม บอกเลยครับที่นี่มีแต่ร้านเด็ดๆดังๆอร่อยๆเราคัดมาให้เลยสิบร้านจะเป็นยังไงก็เชิญรับชมได้เลยครับ ซึ่งตลาดฟู้ดวิลล่าราชพฤกษ์เนี่ยเขาก็จะมีโซนให้นั่งกินครับ และเขายังมีโซนผลไม้ต่างๆให้เราได้เลือกซื้อแล้วก็มีโซนผักหลากหลายชนิดเลยถัดมาจะเป็นโซนอาหารทะเลมีปลาเป็นๆว่ายในตู้เลยและเราก็มาถึงร้านแรกครับก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าวัดหนัง นี่ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าเก่าวัดหนังเขาบอกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ดังมากๆทุกคนซึ่งนี้เราสั่งเป็นเส้นเล็กเนื้อโกเบเนื้อเขาเปื่อยแล้วก็แบบเป็นเอ็นเอ็นนะเนี่ยดูดิ มันแบบเปื่อยแล้วมันเป็นเอ็นเอ็นและชิ้นใหญ่ๆทุกคนเราไม่ปรุงนะเราซัดก่อนเลยนะ เนื้อดีมากสุดๆกลิ่นเนื้อนี่เข้มข้นและนุ่มมากสมควรที่เป็นร้านดังอ่ะ เส้นเล็กเหนียวมาก นุ่มมากแล้วมันเป็นเส้นแบบเล็กๆหน่อยอ่ะใครมาตลาดฟู้ดวิลล่าราชพฤกษ์นี่แนะนำร้านนี้ก่อนเลยแล้วคนเยอะนะที่เห็นแบบเงียบๆอย่างนี้คือเขาสั่งกลับบ้านกันนี่เขามี เหมือนเต้าหู้ยี้เหรอ เป็นเต้าหู้ยี้ให้จิ้มเป็นจิ้มกับเนื้อ นี่นะ ไป ลงไป ว้าว เฮ้ยผมไม่เคยกิน feel รสชาติเนี้ยมันเหมือนแบบแบบ feel ซุกี้แห้งอ่ะแต่กลิ่นเต้าหู้ยี้มันจะแรงๆกินกับเนื้อเอ้ยเข้ากันดูอยู่นะอ้าวลองกินดูลองกินดูให้คุณแม่กินดู
ใหญ่มาก
อือหือ
หมดนี่เลยเหรอ
หมดเลยคำเดียวได้เลยมันเปื่อยมันเปื่อยมันเปื่อย
อื้อฮือ อื้อฮือ โอ้โฮ
โอ้โหเลยอ่ะ
ชิ้นใหญ่ๆเมื่อกี้หายไปไหนแล้วอะ
เออ
ถึงว่าคนเดินผ่านไปผ่านมาคือแบบนี่ไงก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ไงอย่างเงี้ยเออมีสะกิดน่ะอุ๊ยแต่ดีมากแล้วก็แยก
สะกิดอะสะกิด อือหือขาดเลย
ขาดเลย
ขาดเลยแล้วดู เนื้อ
อืม อืม
ร้านต่อมาข้าวหน้าหมี โอ้ยผัดไฟลุกเลย ซึ่งร้านนี้เขาจะขายข้าวหน้าเนื้อข้าวหน้าหมูอันนี้ผมสั่งเป็นข้าวกระเทียมหมูย่างไข่ดองโชยุน่ากินมากดึงดึงเลยดึงดึงเลยอ่ะเอาละใส่หอมเจียวมาแบบว่าจุกๆเลยไป อืม ตัวหมูเขาอาจจะไม่ได้ปรุงรสอะไรมากมายแบบว่าเพลนๆเลยแต่เขามีน้ำจิ้มให้ใส่นะมีโชยุให้ใส่นะอ่ะเดี๋ยวเราลองชิมข้าวกระเทียมก่อน โอ้ข้าวกระเทียมอร่อยมากมันหอมแล้วมันร้อนไงเขาเพิ่งผัดสดๆไงแต่ผมรู้สึกว่าหมูเนี่ยแอบจืดไปนิด ไม่เป็นไรในเมื่อหมูมันจืดงั้นเราก็ระเบิดไข่ราดเพิ่มความนัว เอาละอ้าว นี่แหละ อืมดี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 อุ้ยไข่เขาดีอ่ะเขาดองโชยุแล้วมันมันหอมมันหอมราดต่อเพิ่มความชุ่มฉ่ำฉ่ำบุ๋ย โอ้ยทุกคนอร่อยมากเลยไข่มันทำให้นัวมากเลย อืมอ่า ร้านนี้ครับยกสดขนมหวานเจ้าดัง ร้านข้างๆข้าวหน้าหมีเลยเป็นเขาเรียกว่าอะไรขนมคล้ายๆบัวลอยและราดกะทิลงไปขนมอินทนินมันคล้ายๆโมจิไว้ดูดิ มันจะเป็นรูปแบบกลมๆอย่างเงี้ย เหมือนโมจิเหมือนบัวลอยโหหนึบอยู่นะหนึบอยู่นะ ดูดิ ว้าวและวิธีการกินเราต้องใส่กะทิลงไปครับผม บัม โอ้ยน่ากินจ้าสายขนมหวานอุ้ย ดูดิจัดการครับผม อืม บอกได้คำนี้ว่าโคตรอร่อยมันหนึบมากมันเหนียวมากมันเหนียวแบบเต็มสิบอันนี้อยู่ประมาณสิบเอ็ดเหนียวนุ่มหนึบแล้วมันไม่หวานมากแต่มันได้ความหอมจากกะทิที่เราราดอ่ะแล้วตัวรสชาติมันอ่ะมันเป็นตัวมันหอมเว้ยหอมใบเตยหอมหอมเลยแล้วก็หนึบหนึบแบบโมจิแบบโมจิญี่ปุ่นอ่ะดูความหนึบมันดิดูดิดูความย้อยดิเห็นป่ะเห็นป่ะ อ่ามันมีความแบบเนี่ยยืดหยุ่นอ่ะอืม อืม และอันนี้ผมสั่งเปียกปูนมาด้วยเห็นเปียกปูนแล้วมันน่ากินจริงร้านนี้แนะนำนะซื้อกลับบ้านแช่ตู้เย็นเย็นๆนะโหสดชื่นอ่าลองดูลองดูดูมันแบบสู้แรงโน้มถ่วงอ่ะโอ้ยโอ้ย อื
<laughs>
ม
อืม อืม
เฮ้ย
อืม
มาต่อกันที่กระเพาะปลาคุณรวยตัวกระเพาะปลาเขาน่ากินมากชิ้นใหญ่ๆเลย เอาเดี๋ยวกระเพาะปลาเนี่ยเอาไปฝากแม่
ใช่
น่ากินมากคือตัวกระเพาะปลามันชิ้นใหญ่มากเห็นแล้วแบบอดใจไม่ไหวนะซื้อไปฝากแม่ซะหน่อยนะกระเพาะปลาร้านนี้ครับโอเอ๋วคาเฟ่เป็นโอเอ๋วที่มาจากภูเก็ตเลยไม่ต้องไปไกลที่นี่มีให้กิน ซึ่งปกติถ้าเราจะกินโอเอ๋วเนี่ยภูเก็ตเท่านั้น
อืม เราต้องมีค่าตั๋วเครื่องบินไปภูเก็ต
ต้องบินไปภูเก็ตเท่านั้นแต่ตลาดที่นี่มี
ใช่
ให้ชิมและมีหลายแบบด้วย
original ก็มี
เออ original ก็มีแบบ adapt นู่นนี่นั่นใส่นู่นนี่นั่นเพิ่มก็มีคือ
โดน <chuckles>
เห็นแล้วอยากกินมากเรานึกถึงภูเก็ตต้องต้องมาโดนต้องมาโดนอ่ะมาดูวิธีการทำกัน
ตัวนี้กินแล้วทำให้สดชื่นนะคะ
เป็นแบบสดชื่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ผลไม้ชนิดหนึ่งไม่ใช่ผงวุ้นนะคะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผงวุ้นเหรอครับ
ใช่ค่ะสกัดมา
อ๋อเป็นผลไม้อ๋อนี่นี่คือ
ได้เลยค่ะ สรรพคุณของเขาค่ะ
แม่ลองดูจะได้สดชื่น
อุ้ยเหมือนวุ้นเลยอ่ะ
อ่ามันไม่ใช่วุ้นนะ
โอ้เริงตัวโอเอ๋วอ่ะมันจะไม่มีรสชาติ
อ่า
แต่รสชาติมันจะอยู่ที่แบบน้ำแข็งใส
อา
แล้วพอมัน่กินด้วยกันแล้วมันก็จะแบบหวานหวานหอมๆเหมือนมีกินวุ้นอย่างเงี้ย
อืมถูกใจตรงไม่ต้องบินไปถึงภูเก็ตนะ อืม
สดชื่นเลย
โอ้สดชื่นอัญชันมะนาวหอมหอม อืมใครสนใจอยากลองมากินโอเอ๋วมาได้นะครับที่นี่มีปกติตลาดอื่นผมไม่ค่อยเจอนะเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันไม่ต้องบินไปถึงภูเก็ตก็มาได้ตลาดฟู้ดวิลล่าราชพฤกษ์นะ มาต่อกันที่ขนมปลาไทยากิครับ รูปร่างหน้าตาเขาน่ารักน่ากินมาก อ๋อเป็นแนวแบบปลาตัวเล็ก
ใช่ ชื่อ Lucky Fish ก็คือทานปลาของพี่แล้วโชคดีอะครับ
อ่า
อ่า ปลาย่อไซส์ลงเพราะว่ามันแบ่งปันกันง่ายครับ
อ๋อ
ถ้าสมมติถ้าเป็นปลาตัวใหญ่กินไม่หมดมันก็จะแบ่งกันยาก
ปลาทองปลาโชคโชคดี
ปลานำโชคอะครับ
ปลานำโชค
ก็จริงๆแล้วคือคนที่ทานก็โชคดี คนขายก็โชคดีอะไรเงี้ยอ่า
อ่า เราก็โชคดีที่เราได้มาเจอกันครับ
อ่าอันนี้คือสิ่ง
ครับมันก็เป็นใช่มันก็เป็นสิ่งหนึ่ง
อันนั้นสิ่งแรกเลย คุณจะโชคดีกว่านี้อีกครับเพราะว่าเราจะให้คุณชิมปลาหนึ่งตัว
ครับ เอาละ
อ่า
นี่
อ่า อันนี้คือชิมนะครับ
ครับผมนี่ชิมครับอันนี้คือรสชาติอะไรครับ
อ่า ถ้าเป็นอันนี้จะเป็นช็อกโกแลตชิพครับ
ช็อกโกแลตชิพ
ใช่
อืมแป้งหอมมาก
แล้ว
โอ้พี่ให้ชิมเยอะมากเลยครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรอันนี้ทานเพิ่งออกจากเตามา
อันนี้อันนี้ร้อนแล้วใช่ไหมครับอ่า
ใช่อันนี้ อันนี้เพิ่งออกจากเตา
อันนี้เพิ่งออกจากเตาเป็นมันม่วงอ่าลอง feeling ดูไม่ไม่ร้อนมากใช่ไหมกินได้ใช่ไหมครับ
ทั้งคำเลยเหรอ
อืมร้อน <laughs> ใช่คือมันอีก
ร้อนเลย อ่า
feeling หนึ่งเลยตอนร้อนมันจะมีความแบบนุ่มๆหอมๆแต่ถ้ากินเย็นรสชาติมันจะชัดกว่าใช่ไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่างั้นผมเอายี่สิบตัวเลยแล้วกันครับ
อ่าผมขอโน้ตไว้ก่อนนะก็คือไม่ใส่ไส้
ได้ครับผม
เอาไม่ใส่ไส้กี่
สิบตัว
พระได้เลยครับ
ที่ที่เหลือเป็นคละนะครับโอ้ยินดีมากครับ
อุดหนุนเลยครับตอนตอนแรกก็คือกะซื้อสักหกตัวแปดตัว
เบาๆยี่สิบตัวเลย
ยี่สิบตัวไปเลย
อันนี้แหละคือคือสิ่งที่จับจับได้
ครับ
จับต้องได้
อ่า ใช่ใช่
และร้านนี้ครับโกเท และร้านนี้ครับโกเทบางเลนเป็ดเขาโคตรน่ากินทุกคนดูสิ ซึ่งร้านนี้ผมเป็นร้านดังโกเทเขาบอกว่าเป็นร้านดังที่ใครอยากกินเป็ดตุ๋นเป็ดพะโล้เนี่ยต้องร้านนี้เลยเออซึ่งเราซื้อกลับบ้านมันน่ากินมากเราจัดไปครึ่งตัวไปและขนมปังร้านนี้ครับร้านคีตะ กลิ่นนี่หอมฟุ้งทั่วตลาดเลย
เป็นขนมปังที่ว่าเป็นยีสต์ธรรมชาติ
อ่าชื่อร้านอะไรครับ
อืม คีตะ
ฮะ
คีตะ
คีตะนี่และนี่เมนูของเขา
หอมมากเลยร้านนี้ขนมปัง
ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจคืออันนี้
เขาบอกว่าตัวสังขยา มันจะเป็นเหมือนสังขยาของคยาโทที่สิงคโปร์อะที่เราไปนั่งกินกันอะ
อ่า อ่าอ่าอ่ายาคุณขยาโทษ
ใช่
อ่าลองชิมดูนะครับผม
ได้
ลองชิมขนมปังดูหน่อยแล้วแอบเปิดดูไหมเขาบอกว่าเหมือนสังขยาที่คล้ายๆยาคุณขยาโทสทุกคนมันคือแบรนด์ขนมปังที่มาจากสิงคโปร์อันนี้เขาก็เลยเรียกว่ารสชาติขนมปังสิงคโปร์นะ อ่ะลองชิมดูว่าเหมือนไหม อืมเขาทำเหมือนอยู่นะ และอร่อยด้วย คือเต็มร้อยอ่ะอาจจะสักประมาณแปดสิบแต่แปดเป็นแปดสิบที่มันอร่อยดีนะราคาไม่แพงมากและตัวขนมปังเนี่ยนุ่มมากตัวสังขยาที่เขาใส่เนี่ยมันไม่ได้หวานมากแล้วมันอร่อยดี อืม
คิวเขา
แล้วตอนเราซื้อใช่ป่ะเรารอใช่ไหมคิวข้างหลังอ่ะเขาเดินมากดไปสิบแปดชิ้นนะทุกคนคิดดูแล้วกันก็น่าจะเป็นร้านอร่อยร้านดังอ่ะใครสนใจก็ลองมากินดูนะอันนี้ผม confirm จากใจคนที่ชอบกินขนมปังร้านนี้อร่อยมาก อืม ร้านนี้ขาประจำครับกล้วยแขกพระรามห้าเจอที่ไหนซื้อที่นั่น กล้วยแขกพระรามห้าเนี่ยเจอที่ไหนซื้อทุกที่
<chuckles>
เอาจริงอร่อยมากซื้อทุกที่ทุกเจ้าจริงๆทุกตลาดเอาจริงๆนะถ้าสังเกตนะก็ยังคงเป็นร้านกล้วยทอดที่รู้สึกว่าอร่อย
ใช่ ในดวงใจ
และเราไม่ต้องไปถึงพระรามห้าแล้วไปต่อคิวคือพวกตลาดพวกนี้เราสามารถซื้อได้เลย
ใช่
แล้วก็กินได้เลย
นี่
แนะนำใครไม่เคยกินลองกินดูนะอะไรอ่ะ
ตักเอง
อู้ตักกากเองด้วยอ้าวนี่นี่เราสามารถตักกากคือบางคนอาจจะชอบไงพวกแบบแป้งทอดกรอบอ่ะใส่ไปเลย
ไม่ต้องบางคนคนนี้แหละ
คนนี้ใช่ไหมอืม ตักเองเลย
หมอ แล้วก็
อ่า
หวังว่าหมอจะไม่เห็นคลิปนี้ <laughs>
<laughs> โอ้โหเน้นๆนะปิดท้ายด้วยร้านนี้ครับคาริโคริเป็นร้านน้ำแข็งสายสไตล์ญี่ปุ่นครับ น่ากินมากเลยนะ
มาก
เออดูดิ
คือราคา ห้าสิบเก้า บาท
เออใหญ่มากเลยเนี่ย
ใช่
โอ้โหคุณแม่ชอบกินวิปครีมโอ้
อื
โห
ม
หมดเลย <laughs> หมด
<chuckles>
หมดแล้วอ่าลองลองชิมลองชิมชาดูชาเขาเป็นยังไง
อุ๊ย เป็นชาที่เข้มข้น
เฮ้ยใช่เปล่า
พูดจริง เข้มข้นเลย เฮ้ย แล้วไม่ค่อยหวานอะ
จริงเหรอ
มันเข้มๆแล้วมันไม่ค่อยหวาน แล้วกินไปแล้วมันรู้สึกแบบ light ๆอะ อืม อร่อย
อากาศร้อนๆนะได้น้ำแข็งใสเป็นแบบสไตล์แบบเกล็ดหิมะเกล็ดหิมะหน่อย อืมเป็นรสชาติชาไทยที่เข้มข้นมากแล้วก็มีรสบีบแต่อะไรอ่ะ อืมกินบุกกูยังเหมือนไข่ปลาปลอมๆที่ขายอยู่ในซูชิตลาดนัดเรื่องมันที่มันเป็นวุ้นๆอ่ะที่มันเป็นแบบทำตรงเป็นไข่แซลมอนอ่ะแต่อันนี้อร่อยนะ
แต่มันไม่กลิ่นชาไทยนะพวก
โห แต่บุกมันเป็นกลิ่นชาไทยนะแล้วมันไม่หวานคือเบสน้ำเนี้ยเขาน่าจะทำไม่หวานน่าจะทำข้นแล้วความหวานที่เราได้คือมันได้จากนมข้นที่เขาบีบด้านบนใครที่สนใจอยากมาหาของกินที่ตลาดฟู้ดวิลล่าราชพฤกษ์วันนี้ผมมา survey และสิบร้านเด็ดๆที่ต้องมาโดนนะเออถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกันแท็กพ่อแท็กเพื่อนหน่อยพี่แท็กน้องแชร์กันไปนะใครที่ไปเซ็นทรัลเวสต์วิวเปิดใหม่แล้วรถติดแวะมานี่ก่อนทางผ่านพอดีนะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันทุกคนบอกเลยตลาดนี้ของกินเยอะมากโดยเฉพาะพวกของกินจุกกินจิกขนมปังอะไรพวกนี้โหเยอะมากและอร่อยทั้งนั้นเลยสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกัน อืมดี